สมาคมสื่อสารมวลชนสุโขทัย นำโดยนางสาวศรีสุดาชัยวงศ์ศรีอรุณ นายกสมาคมสื่อสารมวลชนสุโขทัย นำสมาชิกร่วมกิจกรรมวันนักข่าว ห้า มีนาคม โดยในปีนี้ทางสมาคมได้ประกอบพิธีทำบุญใส่บาตร อุทิศส่วนกุศลแก่สื่อมวลชนในจังหวัดสุโขทัยที่ล่วงลับไปแล้ว และนำอาหารกลางวันเป็นข้าวมันไก่ และไอศกรีม พร้อมด้วยรองเท้านักเรียนและอุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษา ไปมอบให้แก่เด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร ที่โรงเรียนแม่สานสามัคคี ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดสุโขทัยไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีนักเรียนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลายชนเผ่า ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร กิจกรรมวันนักข่าวในปีนี้ มีนายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย นายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอศรีสัชนาลัย หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกิจกรรมและมอบทุนการศึกษา มอบรองเท้านักเรียนคู่ใหม่ให้แก่นักเรียนใช้แทนคู่เก่าที่ขาดจนใช้ไม่ได้ มอบกระเป๋าเด็กดีและอุปกรณ์การศึกษา แก่เด็กนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมจำนวน สาม โรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านสันหีบ โรงเรียนแม่สาน และโรงเรียนแม่สานสามัคคี รวมจำนวน หนึ่งร้อย คน สร้างความสุขรอยยิ้มและความอิ่มอร่อยให้แก่เด็กนักเรียนทั้ง สาม โรงเรียนเป็นอย่างมาก สมาคมสื่อสารมวลชนสุโขทัย พร้อมประสานงานด้านข่าวสารที่ชัดเจน พร้อมรับฟังความคิดเห็น นำเสนอข่าวในทิศทางของสื่อ ตามจุดมุ่งหวังของสมาชิกและสมาคมสื่อสารมวลชนสุโขทัย ที่จะเป็นสื่อดีศรีสุโขทัยต่อไป ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน